ขออาราธนานิมนต์ สามเณรนกนาวาอัครศรีสวัสดิ์ น้องเณรนาวาเป็นองค์แสดงธรรม อาราธนานิมนต์ครับ ขอเชิญผู้ปกครองจุดเทียนส่องธรรม หน้าธรรมาสน์ขอเจริญพร บัดนี้ผู้ปกครองได้จุดเทียนส่องธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออาราธนานิมนต์น้องเณรแสดงธรรมโปรดญาติโยมด้วยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้แสดงธรรมเทศนา ในอัตตจินตนกถา ว่าความในใจของตน เพื่อ อ่า เพื่อ
ประดับ เพื่อประดับ
เพื่อประดับปัญญามาริปัญญาบารมี เพื่อเพิ่มพูนกุลยราศี ในการต่อไป อ่าคำถาม
เห็นประโยชน์อะไรทำไมจึงมาบวช
เห็นว่าผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วมาที่นี่เพื่อสงบสติอารมณ์ให้ได้มากขึ้น แล้วก็อยากมอบบุญดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับ
บวชมาแล้วได้ฝึกอะไรบ้าง
ได้ฝึกความอดทนในการลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้งจาก
ความแตก
จากพระจากพระอาจารย์ได้ฝึกสมาธิได้ฝึกการตื่นนอนให้ตรงเวลามากขึ้นครับ
ประทับใจอะไรในเวลาที่บวชบ้างครับ
ประทับใจในเรื่องการห่มจีวรกับสบงและได้ไปทัศนศึกษาและอาหารครับ
อยากบอกขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากบอกขอบคุณพระอาจารย์ปูที่ช่วยทำให้ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อปวดนิดนึงครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับ
อยากบอกรักใครแบบพิเศษ รักแบบออกจากใจไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มี
เอวังก็จบด้วยประการเช่นนี้ครับ
สาธุ